สวัสดีค่ะ เบลพระนครฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องเบลฟอร์ดค่ะ วันนี้นะคะเบลจะมารีวิวในส่วนของรถ Next Gen Ranger รุ่น XLT ที่อยู่ด้านข้างนี้เลยนะคะ คันนี้เป็นคันที่ติดตั้งอุปกรณ์แล้วนะคะ มาดูกันเลยนะคะว่าคันนี้มีการติดตั้งอุปกรณ์ชิ้นส่วนใด ๆ บ้างนะคะ มาดูกันที่ด้านหน้าก่อนเลยค่ะ คันนี้นะคะด้านหน้านะคะก็จะมีในส่วนของการเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นแบบ Raptor ค่ะ เป็น FORD ตัวใหญ่ ๆ สีดำด้านแบบนี้เลยนะคะหล่อๆดุๆเข้มๆไปเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของไฟหน้าค่ะ รุ่นนี้เรามีการอัปเกรดไฟหน้านะคะ เวลาที่เปิดไฟเลี้ยวมันจะเป็นไฟวิ่งๆค่ะ สวยงามสะดุดตาเวลาวิ่งกลางคืนเห็นชัดเจนแน่นอนค่ะ มีการติดตั้งไฟอันนี้ไฟ 3 จุด อันนี้เขาเรียกว่าไฟสิวค่ะ มันก็เหมือนสิวนิดนึงอะนะคะ มีไฟสิวแบบนี้ 3 จุดเป็นเอกลักษณ์เลยนะคะ รุ่น XLT ของเรานะคะ ไฟตัดหมอกแบบนี้มีมากับตัวรถเป็นอุปกรณ์มาตรฐานอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ช่องของไฟตัดหมอกตรงนี้จะเป็นแบบครอบโครเมียมค่ะ ในรุ่น XLT นะคะ ด้านล่างจะมีห่วงลากจูงให้จำนวน 1 ห่วงนะคะ อันนี้ก็มาให้กับตัวรถอยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันที่ด้านข้างกันต่อเลยนะคะ ด้านข้างนะคะคันนี้มีการเปลี่ยนในส่วนของคิ้วซุ้มล้อค่ะ คิ้วซุ้มล้อรุ่นนี้นะคะ เปลี่ยนเป็นขนาด 6 นิ้วพร้อมหมุดเงินนะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนในส่วนของยางค่ะ ยางนะคะจะเป็น 33ขนาด 33 12.5 ขอบ 20 ค่ะ เปลี่ยนล้อแม็กนะคะ เป็นขอบ 20 เช่นเดียวกัน เป็นสีดำปัดเงินแบบนี้นะคะ หล่อๆเข้มๆไปเลยดูแบบ บึกบึนมากค่ะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะเราคันนี้ค่ะเรา มีการยกขึ้นนะคะ 2 นิ้วนะคะ แต่ว่า ก็คือยังเป็นช่วงล่างเดิมอยู่นะคะ ด้านข้างแก้มข้างนะคะ ก็จะมี เป็นสีดำด้าน มีคำว่าเทอร์โบนะคะ อันนี้ก็คือเป็นบอกว่าตัว XLT ของเราเป็นรุ่นเทอร์โบเดี่ยวนะคะ แรงม้าอยู่ที่ 170 แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรค่ะ กระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ด้านล่างจะเป็นสีดำด้าน มีไฟเลี้ยว อันนี้ก็เป็นแบบเดิมๆที่มากับตัวรถแล้วนะคะ มาดูกันที่ด้านบนก่อนเลยนะคะ ด้านบนคันนี้นะคะ จะติดเป็นตัว solar roof ค่ะ solar roof HAMER นะคะ อันนี้ก็จะมีไฟเป็นสปอตไลท์สี่ทิศทางเลยนะคะ หล่อมากๆเลยแล้วใช้งานได้จริงนะคะ ลงมาที่กันสาดด้านข้างค่ะ อันนี้ก็ติด สี่มุมเหมือนกันนะคะ ไล่ลงมาเลย อันนี้เป็นคิ้วเขาเรียกว่าเบ้ากันรอยมือจับค่ะ เป็นสีดำด้านนะคะ ก็คืออันนี้ใช้ รวมทั้งป้องกันรอยด้วย แถมเพิ่มความหล่อด้วย ตัดกับสีตัวรถเด่นชัดมากค่ะ สติกเกอร์ค่ะ อันนี้จะมองข้ามไปไม่ได้เลยนะคะ ในส่วนของสติกเกอร์ อันนี้เราติดเป็นรูปน้องแรดนะคะ ก็ หล่อๆเข้มๆไป ในส่วนของสติกเกอร์นะคะ พี่ๆท่านใดสามารถสนใจเนี่ยก็คือเราสามารถเลือกลายได้นะคะ มีลายให้เลือกมากมายเลยค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของบันไดข้างค่ะ บันไดข้างของเรานะคะ เปลี่ยนค่ะ เป็นบันไดข้าง HAMER ค่ะ หล่อมากเลยใช่ไหมคะ อันนี้ใช้งานได้จริงนะ ตรงนี้ก็ดูแข็งแรงเป็นอีกแบบอีกสไตล์หนึ่งเนาะ ก็มันก็ดูให้อารมณ์แบบ ค่อนข้างจะแบบดุอะนะคะ ด้านข้างก็ติดสติกเกอร์ตั้งแต่ด้านหน้ายาวมาด้านหลังเลยนะคะ มีคำว่า Wildtrak Off Road นะคะ สวยมากค่ะ มันทำให้รถดูแบบมันดูเด่นนะ เวลาเราวิ่งบนถนนอย่างเงี้ยมันสะดุดตานะคะ ในรุ่นของ XLT นะคะ จะมีบันไดเหยียบด้านข้างมาให้แบบนี้เลยนะคะ ก็เอาไว้ใช้งานได้จริง เวลาเราจะขึ้นกระบะท้ายไม่ต้องไปเหยียบที่ล้อแล้วนะคะ เราเหยียบตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวสาธิตให้ดูค่ะ เป็นไงคะ ใช้งานได้จริงนะ มาสู่ด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังเนี่ยเราจะมีแผ่น เขาเรียกว่าเป็นตัวแผ่นปิดฝาท้ายนะคะ เป็น FORD ใหญ่ๆ สีดำแบบนี้เลยค่ะ สวยงามไหมคะ ดูหล่อเนาะ ไฟท้ายนะคะ รุ่นนี้จะเป็นไฟท้าย แบบนี้เลย มากับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 อันนี้ก็มาเดิมๆนะคะ ในส่วนของกันชนท้ายรุ่น XLT นะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ สีด้านบนตรงนี้ก็คือจะเป็นแผ่นเหยียบแบบกันลื่นนะคะ พร้อมเซาะร่องด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะด้านใน ฝาท้ายรุ่น XLT นะคะ ก็ภายในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ยังไม่มีตัว liner เราสามารถติดตั้งเพิ่มได้นะคะ แล้วก็อันนี้ยังไม่มีตัวผ่อนแรง ก็อาจจะต้องใช้แรงเพิ่มนิดหน่อยนะคะ มาดูกันต่อค่ะ ด้านข้างเราติดสติกเกอร์ไม่ได้ติดฝั่งเดียวนะคะ ทุกคนเราติดให้ทั้งสองด้านเลยเหมือนกันเลยนะคะ แบบนี้เลยหล่อๆเท่ๆเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันบ้างค่ะ ในส่วนของด้านในนะคะ รุ่น XLT จะเป็นเบาะแบบผ้านะคะ สีดำตะเข็บเงินนะคะ ก็ให้ความหล่อสปอร์ตแบบนี้ แล้วก็ เพดานก็เป็นเพดานสีเทาแบบนี้เลย มีไฟส่องสว่างห้องโดยสารให้มาแบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็มีในส่วนของแอร์ตอนหลังด้วยค่ะ รุ่น XLT จะมีแอร์ตอนหลังให้แล้วสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะคะ แล้วก็มีช่อง จ่ายไฟนะคะ ตรงนั้นก็เพิ่มความสุขสบาย รวมถึง มีห่วงมือจับสำหรับ ผู้โดยสารค่ะ เวลาเราจะก้าวขึ้นก้าวลงหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็คือเอาไว้จับนะคะ มาดูในส่วนของด้านหน้าบ้างค่ะ ด้านหน้านะคะ แผงประตูนะคะโหแอร์เย็นมากค่ะบอกเลย หนาวๆกันไปเลยอากาศร้อนแบบนี้ต้องการรถที่แอร์เย็นๆนะคะมาดูกันที่มือเปิดค่ะมือเปิดด้านข้างประตูรถนะคะจะซ่อนอยู่ในนี้ แน่ดีไซน์มาแบบว่าว้าวนะ เวลาเราเปิดประตูรถไม่ต้องมาใช้แบบอย่างนี้ละไม่ต้องมาอย่างนี้เลยเราแค่ล้วงมือเข้าไปอย่างนี้ก็เปิดปิดได้แล้วนะคะรุ่นนี้นะคะภายในนะคะ ช่องแอร์จะเป็นกระจังหน้าเขาเรียกว่าช่องแอร์มันจะทำออกมาตอบรับกับกระจังหน้าด้านหน้านะคะเป็นรวงผึ้งหล่อๆแบบนี้เลยแล้วก็เป็นกรอบสีดำนะคะดำเงา ระบบสตาร์ทนะคะก็เป็นตัวกดสตาร์ทแล้วนะคะแล้วก็มีระบบควบคุมไฟหน้านะคะแล้วก็รวมถึงการปรับสูงต่ำของระดับไฟหน้าด้วยสามารถปรับความสว่างของหน้าจอเรือนไมล์เดี๋ยวเราไปดูกันที่หน้าจอเรือนไมล์เลยค่ะรุ่นนี้เราให้หน้าจอเรือนไมล์เป็นขนาด8นิ้วนะคะแบบนี้เลย หรูหราไฮโซมากนะคะแล้วก็พวงมาลัยนะคะก็จะมีปุ่ม multifunction นะคะสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงพวงมาลัยแล้วก็ ควบคุมเกี่ยวกับหน้าจอเรือนไมล์ตรงนี้นะคะ ไปดูกันที่หน้าจอกลางค่ะหน้าจอกลางนะคะจะเป็นขนาด 10.1 นิ้วนะคะหน้าจอของเราเนี่ยสามารถรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย หมายถึงว่าถ้าลูกค้าใช้ iPhone หรือ Android นะคะหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะเวลาเราใช้เนี่ยเราสามารถเชื่อมต่อเราไม่ต้อง ใช้สายเชื่อมแล้วนะเราเป็นแบบไวเลสเลยค่ะไร้สายแล้วก็หน้าจออันนี้ค่ะเราสามารถรองรับระบบ Ford Pass นะคะ เดี๋ยวเราลงมาดูในส่วนของเครื่องปรับอากาศกันบ้างนะคะหน้าตาแอร์ก็จะเป็นแบบนี้เลยเป็นแบบปรับอัตโนมัตินะคะแล้วก็มีช่องจ่ายไฟด้านล่างจะมีให้2รูเป็น USB และก็เป็น Type C นะคะและยังมีตัว Wireless Charge ชาร์จแบบไร้สายได้อีกค่ะ ของเราแบบรถเราออกแบบมาแบบไม่ต้องใช้สายอะไรระยงระยางแล้วนะ wireless หมดเลย มาดูในส่วนของเกียร์ค่ะเกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ6 สปีดนะคะจะมี shift เกียร์อยู่ที่ด้านข้างบวกลบเล่นเกียร์ได้ค่ะ แล้วก็เบรกมือแล้วก็มีในส่วนของที่วางแก้วน้ำจำนวน2ตำแหน่งนะคะ เบาะค่ะเบาะรุ่น XLT นี่เป็นสีดำขลิบได้สีเงินแบบนี้นะคะสปอร์ตสปอร์ตหล่อๆไปเลย แล้วก็ ในส่วนของการปรับเบาะนั่งนะคะรุ่นนี้ของเรายังเป็นปรับธรรมดานะคะแต่ถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตเนี่ยก็จะเป็นปรับไฟฟ้าแล้วนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ หล่อถูกใจใช่เลยไหมคะคันนี้บอกตรงๆว่าเห็นครั้งแรกก็ตกหลุมรักซะแล้วนะคะอยากจะได้ไว้ใช้เองสักคันเหมือนกันนะคะก็คันนี้นะคะราคาตัวรถอยู่ที่ 934,000 ค่ะรุ่นนี้นะคะตอนนี้รถเรามีพร้อมส่งมอบเลยนะคะสำหรับพี่ๆแฟนเพจท่านใดนะคะที่สนใจนะคะสามารถทักมาสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ 0946951429 เดี๋ยวเบลจะทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เบลจะมารีวิวในรุ่นของ XLT ที่แต่งให้แล้วแบบนี้ ถ้าลูกค้าท่านใดหรือว่าท่านพี่ๆแฟนเพจท่านใดนะคะ สนใจ ทักมาบอกเบลเลย อยากได้แบบนี้แคปหน้าจอมาเลยนะคะ ว่าอยากได้แบบนี้อยากแต่งแบบนี้ ไฟแนนซ์นะคะ เรามีเจ้าหน้าที่ไปเซ็นให้ถึงบ้านนะคะ สามารถปรึกษาได้ว่าทำอาชีพแบบนี้ประกอบอาชีพอันนี้ออกรถได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บอกเลยไม่ยากถามเบลมาโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้เบลก็ขอฝากติดตาม Channel เบลฟอร์ดนะคะ แล้วก็ กดติดตามกด Subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์กด love ให้ด้วยก็ได้นะคะ ยังไงวันนี้เบลฝาก ไว้เท่านี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ